จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ รักทุกวัย ใส่ใจทุกครอบครัวค่ะ วันนี้นะคะ การจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูแกงส้มมะละกอค่ะ มี เอฟ ซี ค่ะ ขอมานะคะ นี่ค่ะ การกำลังจะลงให้นะคะ อ่า ในคอมเมนต์ไม่ได้บอกมาเนาะว่า อ่า อยากได้แกงส้มมะละกอใส่อะไร พอเอิญการมีปลาแดงอยู่ค่ะ การจะแกงส้มใต้มะละกอใส่ปลาแดงนะคะ วันนี้ค่ะ ทำไมถึงเป็นเมนูที่ท้าทายความสามารถของการ เพราะว่าแกงส้มอ่ะ เป็นแกงง่ายๆนะ แต่จะแกงอย่างไรให้อร่อยนี่สิสำคัญและเรื่องใหญ่มาก การเองการก็ยังตีโจทย์ความอร่อยของแกงส้มไม่ได้นะ <laughs> นี่วัตถุดิบนะคะของการค่ะ ปลาแดงสดนะคะ วันนี้การใช้สองตัวนะคะ ตัวกันใหญ่หน่อยกันจะหั่นเป็นท่อนๆ เพื่อง่ายต่อการแกงนะคะ แล้วก็มีมะละกอค่ะ มะละกอดิบค่ะ นี่ทำให้นึกถึงวัยเด็กเลยอะ่ะ เออ ช่วงสักประมาณปสี่ ปห้า ปหก อย่างเงี้ย กินเผ็ดๆได้แล้วอะ่ะ แกงส้มมะละกอใส่กุ้ง อ่า ที่ครูก็ทำให้อะค่ะ ทำให้กินแล้วจะออกหวานๆหน่อยอะ่ะ อ่า เด็กไงเขาจะไม่เน้นเผ็ดมาก อ่า เนี่ยค่ะ การจะปอกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ไว้ อ่า อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ แต่ชิ้นต้องเท่าๆกัน มีผลต่อตอนสุกนะ เขาจะได้สุกพร้อมๆกัน นี่เลยค่ะ หนึ่งลูกเล็กๆค่ะ มะละกอของการนะ การน่ะมีพริกแกงส้มใต้อยู่ อ่า นี่ค่ะ พริกแกงส้มใต้เขาจะใส่ขมิ้น สีก็จะเหลืองๆ การใช้ประมาณสามช้อน ถ้าชั่งเป็นขีดก็น่าจะสักประมาณหนึ่งขีดนะคะ ก็มีกะปิค่ะ กะปิหอมๆหนึ่งช้อนค่ะ อันนี้คือน้ำมะขามเปียกค่ะ คุ้มมากๆค่ะ <laughs> การทำคลิปการต้มน้ำมะขามเปียกนะ แล้วการก็หยอดใส่ที่ทำน้ำแข็งอะค่ะ เป็นก้อนๆ แล้วการก็แช่ฟิตไว้ พอเวลาการจะใช้นะ การก็ออกมาแบบนี้สะดวกมากเลยค่ะ น้ำมะขามนะคะ เขาจะให้เปรี้ยวอมหวาน น้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวจะช่วยให้เปรี้ยวหอม อ่า การจะใส่ทั้งเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหอม เออ <laughs> ผักชีค่ะ ของการนะมีเยอะ อ่า เดี๋ยวการจะใช้ผักชีโรยหน้า เพิ่มความหอมค่ะ ค่ะ ไปค่ะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ วันนี้นะคะ การจะใช้กระทะนะคะ ในการแกง เพื่อนๆนะคะ ติดไฟเลยค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปเลยค่ะ การจะใส่น้ำเปล่าลงไปประมาณหนึ่งลิตรนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทำไม อ่า เพื่อนๆหลายคนสงสัยอีก อ้าว แกงไม่อร่อย แล้วจะเอามาแบ่งปันเพื่อนๆทำไม อ่า นี่ แกงส้มให้อร่อยยังไม่ค่อยแตก ยังไม่แตก เออ เดี๋ยวการจะเล่าให้ฟัง โอ้ มันมีอดีต มันมี <laughs> การจะมีวิธีอาหารมาแนะนำนะคะ สำหรับมือใหม่ รวมทั้งตัวการเองด้วย ว่าแกงอย่างไรให้แบบว่า เออ จากเมื่อก่อนอะแกงไม่ได้เรื่องเลยเนี้ย คนไม่กินอย่างเงี้ย แต่ว่าพอเรามาทำวิธีนี้แล้ว เฮ้ย ดีขึ้นมา อ่า ดีขึ้นมา แต่ถามว่าอร่อยแบบสุดยอดแบบว้าวไหม มันก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นไง เออเออประมาณนี้ดีกว่า กาญจะพยายามสื่อประมาณนี้ <laughs> คือเรื่องของเรื่องอ่ะ กับข้าวอ่ะ ที่กาญเป็นช้าที่สุดเลยนะ สองเมนูเลย และการถามอ่ะเพื่อนๆนะนะ ทุกคนอ่ะ เขาจะเป็นเมนูแรกๆเลย แต่การบอกตรงๆเลย สองเมนูเนี้ย การจะเป็นช้าที่สุดนะค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ ว่าเป็นเมนูอะไรบ้าง ที่รู้ๆละ อืม การจะมีปัญหากับแกงส้ม <laughs> แกงส้มหนึ่งเมนูและ และอีกหนึ่งเมนู อ่ะ เดี๋ยวรอฟังกันนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดละ น้ำร้อนแล้วนะคะ ให้เพื่อนใส่ พริกแกงส้มกับ กะปิลงไปเลยค่ะ ละลายนะคะ ละลายพริกแกงส้มกับกะปิอะค่ะ นี่เห็นไหม พริกแกงใต้เขาจะมีขมิ้น น้ำแกงเขาจะสีสวยแบบนี้เลยจ้า ถ้าเพื่อนจะแกง ถ้าจะใช้พริกแกงส้มอย่างเงี้ยค่ะ แบบที่การใช้เนี่ย ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่ารสชาติค่อนข้างจะร้อนแรงนะ โอ้ กว่าการจะได้เนาะ การก็ฝึกปรือมาพอสมควรนะ <laughs> พูดแล้วก็ขำตัวเอง เมื่อก่อนนะการแกงต้องมีคนกินของการเลยแกงส้มมาโอ้ มันปรุงยากอ่ะ เออ บอกตรงเลยว่ามันปรุงยาก ปรุงรสชาติให้ครบอย่างเงี้ย ปรุงแบบก็พยายามจับนะ กินของที่อื่นๆมาแล้วกินของคนที่เขาทำให้กินอ่ะ ก็จับนะ มันก็จะมีเปรี้ยว มีเค็ม มีหวานอะไรเงี้ย เราก็จับมานะ แต่เวลาตอนปรุงอ่ะ ทำไมมันปรุงยากจังอ่ะ <laughs> อีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่การทำเป็นสุดท้ายเลยอะกับข้าวอะนะ คือน้ำพริกกะปิ <laughs> นี่ไงเป็นเมนูง่ายๆ standard แบบพื้นๆเลยนะ ทำแล้วกินได้อะเป็นเมนูหลังๆเลยนะ ปรุงยากอะอะไรที่มันต้องมีสามรสอย่างเงี้ย การว่าการ แพ้ทางมาก <laughs> นี่เลยค่ะ ถ้ามือใหม่การจะปรุงน้ำแกงก่อนค่ะ น้ำแกงการเดือด พริกแกงการละลายละ นี่นะคะ วิธีของการนะคะ อันนี้การก็ไม่แน่ใจว่าผิดถูกอย่างไรนะคะ คนที่มีประสบการณ์หรือว่าแกงส้มอร่อยเลิศแล้วอะค่ะ สามารถแนะนำกันได้นะ การจะปรุงน้ำแกงก่อน อ่า นี่ค่ะ ปรุงน้ำแกงนะคะ อ่า น้ำมะเขือของ เอ๊ะ น้ำมะเขือวะ มะขามของการนะคะ ก้อนนี้นะคะ ประมาณหนึ่งช้อนค่ะ การจะหย่อนลงไปก่อน เปียกลงไปค่ะ หนึ่งก้อน ตามด้วยน้ำปลาค่ะ หนึ่งช้อนก่อนนะ พริกแกงอ่ะเขามีความเค็มอยู่แล้ว เพราะเขามีเกลือ นี่อยากให้กลมกล่อมค่ะ ผงปรุงรสค่ะ หนึ่งช้อนชานะคะ การจับหลักได้อย่างหนึ่งคือว่าปรุงอ่ะให้รสชาติออกเปรี้ยวไว้ก่อน อ่า การอ่ะเมื่อก่อนอ่ะการแกงอ่ะ <laughs> การยังชิมเนี่ยแบบชิมน้ำแกงอ่ะ ชิมแกงหมดหม้อแล้วอ่ะ ยังไม่ได้ครบรสเลยอ่ะ <laughs> เออ เป็นแบบนั้นจริงๆนะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่นะคะ น้ำตาลนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปก่อน เพื่อนชิมรสชาตินะของการว่าอ่อนเปรี้ยวกันจะใส่เปรี้ยวลงไปอีกนะคะ ประมาณครึ่งช้อน น้ำตาลทรายค่ะ ประมาณสองช้อนชานะ ให้เพื่อนปรุงและชิมรสชาติดูก่อนเลยจ้า โอเคค่ะ ของการจะมีเปรี้ยวมีเค็มแล้วก็มีหวานตามมานิดๆนะคะนี่เลย รอน้ำแกงเดือดนะคะ เพื่อนใส่ปลาค่ะ ปลานะ การจะใช้หัวด้วยนะคะ นี่หัวของการทำให้สะอาดนะ ล้างให้สะอาดแล้วก็ผ่าครึ่ง รอน้ำเดือดขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆหยอดปลาลงนะ ปลาที่เป็นกะที่การใช้วันนี้เป็นปลาแดงนะ หั่นเป็นบ้องๆเป็นท่อนๆอย่างเงี้ย เวลาแกงแกงง่ายจ้ะ <laughs> ให้ปลาสุกเลยนะคะ กดๆให้จมน้ำเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆเห็นว่าน้ำแกงน้อยนะ เพื่อนสามารถเติมน้ำกลับลงไปได้ค่ะ การจะเติมน้ำเพิ่มไปอีกหนึ่งแก้วนะคะ การชอบกินซดน้ำเนาะ แกงส้ม อ่า ประมาณนี้นะคะ อ่า ปลาเริ่มสุกระดับหนึ่งแล้วนะคะ ให้เพื่อนใส่ผักค่ะ มะละกอนะคะ ลงไปค่ะ อ่า มะละกอต้องเคี่ยวนิดนึงนะ เพราะว่าเขาจะแข็งๆหน่อย อ่า ถ้าสวกินด้วยก็ต้องเคี่ยวให้นิ่มๆนิดนึงนะคะ การอะแกงอร่อยแล้วนะ <laughs> แกงแล้วมีคนกินแล้วนะ การถึงได้เอามาบอกต่อกันนะ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนเห็นว่าการแกงไม่ได้เรื่องแล้วหาแล้วเอามาแบ่งปันไม่กล้าทำตามจริงๆแล้วโอเคแล้วนะของการนะคะค่ะ ลองได้เลยค่ะ แซ่บแน่นอนจ้านะคะ ตอนนี้ปลาก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ตอนแรกที่ใส่ปลาลงไปใหม่ๆ อย่าไปคนเขานะคะ เขาจะคาวเอา อุ้ยน่ากิน สีสัน อ่า เนี่ยค่ะ พอเวลาเราปรุงน้ำแกงไว้สักระดับหนึ่งแล้วอะค่ะ พอเวลาเราใส่ปลาลงไป ใส่ผักลงไป อ่า รสชาติอะที่การปรุงไว้ตอนแรกนะคะ เขาก็จะเจือจางลง โดยตอนนี้นะคะ การใส่มะขามเปียกลงไปประมาณหนึ่งช้อนครึ่งนะคะ ตอนนี้เขาก็ยังไม่มีความเปรี้ยวเท่าไหร่นะ เดี๋ยวพอก่อนจะเสร็จนะคะ เดี๋ยวการจะใส่ตัวน้ำมะนาวลงไปค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ตัวนี้ค่ะ มะนาวนี่แหละค่ะ เขาจะเพิ่มความเปรี้ยวแล้วก็มีความหอมชวนกินมากมากมายเลยค่ะนี่นะคะ ปลาของการก็จะอ่าเริ่มสุก แกงของการก็จะเริ่มสุกแล้วนะคะ ให้เพื่อนเบาแก๊สลงนะคะ หลังจากนั้นเติมน้ำมะนาวค่ะ ประมาณสองช้อนนะคะ ที่การจะใส่ลงไป เติมแล้วก็ลองชิมดูนะคะ ระวังอย่าให้เปรี้ยวมาก ถ้าเปรี้ยวโดดมากเกินก็ไม่อร่อยเนาะ เนี่ยค่ะ อย่าให้เขาเดือดแรงนะ ถ้าเราใส่น้ำมะนาวเดี๋ยวเขาจะขมเอา การขออนุญาตชิมก่อนนะคะ นี่หลังการจากการที่การเติมน้ำมะนาวลงไป อืมเปรี้ยว กาญจะไม่ให้หวานมากนะ โดยที่การใส่นะคะ น้ำตาลที่การใส่ไปเป็นน้ำตาลโตนดนะคะ ประมาณสอง สองช้อนชาหรือครึ่งครึ่งช้อนอ่าประมาณครึ่งช้อน แล้วก็น้ำตาลทรายลงไปอะค่ะ ประมาณครึ่งช้อนเหมือนกันนะคะเนี่ยในส่วนรสชาติอะแบบที่การบอกอะค่ะอาจจะแกงส้มให้อร่อยก็คือปรุงน้ำก่อน ปรุงน้ำให้ตัวน้ำอะค่ะ ให้น้ำแกงมีความเปรี้ยวนำไว้ก่อน เปรี้ยวแล้วก็มีเค็มแล้วก็มีหวานตาม นิดๆค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องให้หวานเยอะนะ เพราะว่าเราแกงปลา ไม่งั้นอ่ะจะชวนเหม็นคาวเสร็จเรียบร้อยรสชาติโอเค ผักนิ่มปลาสุกค่ะ เบาไฟนะคะโรยผักชีลงไปค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงส้มมะละกอ ใส่ปลาแดงของการนะคะ ตอนนี้หอมฉุยมากเลยค่ะ หมูทอดแบบที่การทำไว้นะ หมูสามชั้นนะคะ แล้วก็ปีกไก่คั่วน้ำปลาที่การทำลงไว้นะคะ โอ้โห จัดมาได้หมดเลยค่ะ ข้าวสวยร้อนๆค่ะ อร่อยแซ่บเด็ดถึงใจแน่นอนค่ะ ค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปหน้าการมีอะไรง่ายๆนะคะ มาแบ่งปันกันอีกค่ะ รอติดตามชมกันนะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ